สวัสดีครับ ผมนาย Natthawut Sriraksa นะครับ 023 เกษตรแวดล้อมนะครับ วันนี้จะมาแสดงวิธีการหาผลหารของฟังก์ชันพหุนามนะครับ อย่างแรกนะครับ เราไปดูที่ขั้นตอนการหารพหุนามด้วยพหุนามนะครับ ขั้นตอนที่1ครับคือการเรียงดีกรีนะครับ การเรียงดีกรีคืออะไรนะครับ สมมุตินะครับ ข้อ1นะครับ ผมให้โจทย์นะครับเป็น x กำลัง4บวก 2x กำลัง2บวก 1x เอาใหม่นะครับ เอาเป็น 3x กำลัง3นะครับทำการเรียงดีกรีใหม่ตามข้อที่1นะครับ จะได้เป็น x กำลัง4บวก 3x กำลัง3บวก 2x กำลัง2นะครับ นี่เป็นการเรียงดีกรีนะครับ ตามข้อที่1นะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่2นะครับ การตั้งหารยาวหรือทำให้อยู่ในรูปหารยาวนะครับ ผมจะเอาง่ายๆนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมวงกลมไว้ครับ เป็นพจน์ของตัวตั้งนะครับ แล้วผมจะกำหนดให้สีน้ำเงินนี้เป็นพจน์ของตัวหารแล้วกันนะครับ ก็คือ x เป็น x ลบ5แล้วกันนะครับ นำพจน์ของตัวตั้งนะครับ มาตั้งเขียนเลยนะครับ เป็น x กำลัง4บวก 3x กำลัง3บวก 2x กำลัง2นำตัวหารตัวนี้นะครับ พจน์ตัวหารตัวนี้ครับ มาตั้งหารยาวแบบนี้ครับ เป็น x ลบ5นะครับ นี่จะได้เป็นการตั้งหารยาวตามข้อที่2นะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่3นะครับ เอาพจน์ตัวแรกของตัวตั้ง ไปหารพจน์ตัวแรกของตัวหารนะครับ คือยังไงนะครับ เอาพจน์ตัวแรกนะครับ พจน์ตัวแรกของตัวตั้งคือ ตัวนี้นะครับ x กำลัง4นะครับ ไปหารกับพจน์ตัวแรกของตัวหารนะครับ ก็คือ x นะครับ ก็จะได้เป็น ผมเขียนตรงนี้นะครับ x กำลัง4หาร x นะครับ จะได้เท่ากับ x กำลัง3นะครับ เพราะอะไรถึงได้ x กำลัง3นะครับ เพราะว่า x กำลัง4คือการ x คูณกัน4ครั้งนะครับ x คูณ x คูณ x นะครับ หารด้วย x นะครับ x ตัดกันนะครับ x กับ x ตัดกันจะเหลือ1 2 3 3x นะครับ เป็น x กำลัง3นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่4นะครับนำผลหารที่ได้จากข้อที่3นะครับ ไปคูณกับพจน์ที่เป็นตัวหาร จากนั้นนำผลลัพธ์ไปลบกับพจน์ที่เป็นตัวตั้งนะครับ ก็คือผลลัพธ์ของเราที่ได้จากขั้นตอนที่3คือนี้นะครับ x กำลัง3นะครับ เขียน x กำลัง3ครับ หลังจากนั้นนะครับนำ x กำลัง3ตัวนี้นะครับ ไปคูณกับพจน์ของตัวหารก็คือ x ลบ5นะครับ จะได้เป็น x กำลัง3คูณกับ x ลบ5นะครับ คูณตามปกตินะครับ x กำลัง3คูณ x บวก x กำลัง3คูณลบ5นะครับ จะได้เป็น x กำลัง4บวกตัวนี้ครับ บวกลบเป็นลบนะครับ สักครู่นะครับ บวกลบเป็นลบ เป็นลบ 5x กำลัง3นะครับ หลายคนบางคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมเป็น x กำลัง4นะครับ เพราะว่า x คูณกันนะครับ เลขฐานเหมือนกัน เอาเลขยกกำลังมาบวกกันนะครับ x ตัวนี้นะครับ จะมีเลขยกกำลัง ผมไฮไลท์ให้นะครับ x ตัวนี้นะครับ จะมีค่ายกกำลังเป็น1นะครับ เป็น1อย่างนี้นะครับ แต่ไม่นิยมเขียนนะครับ ผมเขียนไว้ให้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ก็เป็น x กำลัง3บวกกับ x กำลัง1จะเป็น3บวก1จะได้กำลัง4ของ ตัวนี้นะครับ นำผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือ 4x ขออภัยครับ x กำลัง4ลบ 5x กำลัง3มาตั้งหารเลยนะครับมาตั้งลบนะครับ ขออภัย จะได้เป็น x กำลัง4ลบ 5x กำลัง3นะครับ แล้วเรามาลบ กันเลยนะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่4นะครับ ต่อไปนะครับ พิจารณาดีกรีของผลลัพธ์ในข้อที่4นะครับ หากน้อยกว่าพจน์ที่1ของตัวหารไม่ต้องหาต่อนะครับ แต่ถ้าหากมีค่ามากกว่า หรือเท่ากับให้หาต่อโดยการทำซ้ำข้อ3และข้อ4นะครับ เราจะมาพิจารณาดีกรีนะครับ ดีกรี ผลลัพธ์ในข้อที่4นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่6นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นการ ตรวจคำตอบโดยนำผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้ไปคูณกับตัวหารนะครับ ผมจะสมมุตินะครับ ตัวผลลัพธ์ของที่ได้ของเราคือ x กำลัง3สมมุตินะครับ เป็น บวกกับ5แล้วกันนะครับ เป็นผลลัพธ์ที่ได้ของเราคือ x กำลัง3บวกกับ5นะครับ ตามข้อที่6นะครับนำผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับ ไปคูณกับตัวหารนะครับ คือนำผลลัพธ์ก้อนนี้นะครับ ก้อนสีเหลืองนี้ครับ ไปคูณกับตัวหารก็คือ x ลบ5นะครับ จะได้เป็น x กำลัง3ขออภัยครับ x กำลัง3บวก5คูณกับ x ลบ5นะครับ ก็คูณกันตามปกตินะครับ แล้วเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณของก้อนนี้นะครับ ว่าตรงหรือว่าสัมพันธ์กันกับพจน์ของตัวตั้งเราหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงกับพจน์ของตัวตั้งของเรานะครับคำตอบผลลัพธ์ที่ได้ของเราจะเป็นผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะครับ เรามาเริ่มทำโจทย์จริงๆกันเลยนะครับ โจทย์ให้มาเป็น x กำลัง 4 บวก 2x กำลัง 2 ลบ 5 นะครับ ส่วนด้วย x กำลัง 3 นะครับ พจน์ตัวตั้งของเราคือ x กำลัง 4 บวก 2x กำลัง 2 ลบ 5 นะครับ พจน์ของตัวหารของเราคือ x บวก 3 นะครับ ทำการตามขั้นตอนของเราเมื่อกี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือการเรียงดีกรีนะครับ ในโจทย์ข้อที่ 5 นี้ครับ เขาได้ทำการเรียงดีกรีมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับ เราไม่ต้องทำการเรียงดีกรีใหม่นะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือการนำมาตั้งหารยาวครับ เรานำมาตั้งหารยาวกันเลยนะครับ นำพจน์ตัวตั้งนะครับ มาตั้งนะครับ x กำลัง 4 บวก 2x กำลัง 2 ลบ 5 นะครับ ลบ 5 ครับ จากนั้นนะครับนำพจน์ของตัวหารมาตั้งนะครับ x กำลัง 2 บวก 3 นะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ คือการนำพจน์ของตัวตั้งนะครับ ตัวแรกนะครับ มาคูณขออภัยครับ มาหารกับพจน์ของตัวหารตัวแรกนะครับ ก็คือ x กำลัง 4 หารด้วย x กำลัง 2 นะครับ x กำลัง 4 หารด้วย x กำลัง 2 นะครับ x กำลัง 4 หารด้วย x กำลัง 2 นะครับ จะได้เท่ากับ x กำลัง 2 นะครับ ผลลัพธ์ของเราคือ x กำลัง 2 นะครับ นำผลลัพธ์มาเขียนนะครับ x กำลัง 2 <coughs> นำ x กำลัง 2 ตัวนี้นะครับ ผลลัพธ์ของเรามาคูณกับพจน์ของตัวหารทั้งหมดนะครับ คือ x กำลัง 2 บวก 3 นะครับ จะได้เป็น ผมเขียนต่อเลยนะครับ เป็น x กำลัง 2 คูณกับ x กำลัง 2 บวก 3 นะครับ จะได้เป็น x กำลัง 2 คูณ x กำลัง 2 นะครับ บวกกับ x กำลัง 2 คูณกับ 3 นะครับ ผลลัพธ์จะได้เป็น x กำลัง 4 บวกกับ 3x กำลัง 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ x กำลัง 4 บวกกับ 3x กำลัง 2 นะครับ เป็นผลลัพธ์ของเรานะครับนำผลลัพธ์มาเขียนนะครับ เพื่อตั้งหารเพื่อตั้งลบนะครับ เป็น x กำลัง 4 บวก 3x กำลัง 2 นะครับนำมาลบกันนะครับ เครื่องหมายลบตัวนี้นะครับนำมาคูณกับตัวนี้นะครับนำมาลุยกันนะครับ ลบคูณบวกเป็นลบนะครับ หน้าลบหน้าบวก 3x กำลัง 2 จะกลายเป็นลบทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับจะกลายเป็นลบนะครับ ผมเขียนสีน้ำเงินครับ เป็นลบ 3x กำลัง 2 นะครับนำทำการลบนะครับ x กำลัง 4 เหมือนกันตัดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ บวก 2x กำลัง 2 ลบกับลบ 3x กำลัง 2 นะครับ จะได้เป็นลบ x กำลัง 2 นะครับทำการดึงก้อนนี้นะครับ ลบ 5 นะครับ ลงมาตามปกตินะครับ ลบ5นะครับ จะได้เป็น พจน์ตัวตั้งของเราจะกลายเป็น x กำลัง ลบ x กำลัง2ลบกับ5นะครับ เหมือนเดิมครับทำตามขั้นตอนที่3นะครับนำพจน์ตัวแรกนะครับของตัวตั้งนะครับคือ x ลบ x กำลัง2นะครับมาหารกับ x กำลัง2นั่นก็คือพจน์ตัวแรกของตัวหารของเรานะครับ ทำการหารเลยนะครับเป็น x ลบ x กำลัง2นะครับหารด้วย x กำลัง2นะครับจะได้เท่ากับลบ1นะครับ ลบ1คือผลลัพธ์ของเรานะครับนำผลลัพธ์มาเขียนนะครับ ลบ1หลังจากนั้นนะครับนำผลลัพธ์ตัวนี้นะครับลบ1ของเรานะครับมาคูณกับ พจน์ของ ตัวหารทั้งหมดนะครับคือ x กำลัง2บวก3นะครับนำมาคูณกันเลยนะครับ เขียนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ลบ1คูณกับ x กำลัง2บวก3นะครับ จะได้เป็น ลบ1คูณ x กำลัง2บวกกับ ลบ1คูณกับ3นะครับ จะได้เป็น ลบ x กำลัง2นะครับ ลบคูณบวกเป็นลบนะครับ เป็นลบ3นะครับ ตัวนี้นะครับก้อนสีเขียวนี้นะครับ x ลบ x กำลัง2ลบกับ3นะครับเป็นผลลัพธ์การคูณของเรานะครับนำผลลัพธ์การคูณของเรามาเขียนได้เลยนะครับจะเป็นลบ x กำลัง2ลบกับ3นำมาลบกันนะครับ <coughs> นำมาลบกันครับเหมือนเดิมครับเครื่องหมายลบใน เครื่องหมายลบตัวนี้นะครับ มาคูณกับตัวนี้นะครับหน้า3นะครับจะกลายเป็นบวกนะครับ เป็นบวก3นะครับ ลบ5ลบกับบวก3นะครับจะได้เท่ากับ ลบ2นะครับ ขออภัยครับ x ลบ2ตัวนี้นะครับลบ x กำลัง2นะครับ ตัดกันได้เลยนะครับ เศษของ ผลลัพธ์ของเรานะครับจะได้เป็น x กำลัง2ลบ x จะเหลือเศษเป็นลบ2นะครับ ทำการเขียนในรูปใหม่ ของคำตอบจะได้เป็น x กำลัง2ลบ1บวกกับลบ2ส่วนด้วย x กำลัง2บวก3นะครับ นี่เป็นคำตอบของเรานะครับผลลัพธ์ของเราทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับทำการตรวจคำตอบนะครับคือเอาผลลัพธ์ ตัวนี้นะครับ x กำลัง2ลบ1นะครับไปคูณกับ ตัวพจน์ของตัวหารนะครับก็คือ x กำลัง2บวก3นะครับ ทำการคูณได้เลยนะครับ จะเป็น เขียนตรงนี้นะครับ จะเป็น x กำลัง2ลบ1เดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ ลบ1คูณกับ x กำลัง2บวก3แล้วก็บวกลบด้วย2นะครับ จะเป็น x กำลัง2คูณด้วย x กำลัง2บวกกับตัวนี้เป็น x บวก3นะครับ เป็น x กำลัง2คูณด้วย3บวกกับลบ1คูณ x กำลัง2บวกลบ1คูณ3ตามด้วยลบ2นะครับ ทำการคูณนะครับ ผลลัพธ์จะเป็น x กำลัง4บวก 3x กำลัง2ลบบวกตัวนี้จะกลายเป็นลบนะครับ ลบคูณบวกนะครับจะเป็นลบ x กำลัง2เหมือนเดิมนะครับ ลบคูณบวกเป็นลบนะครับ จะเป็นลบ3ตัวนี้ก็นำ2มาเขียนตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นลบ2นะครับ ทำการจับคู่ดีกรีนะครับ เพื่อหาคำตอบใหม่นะครับ จะเป็น x กำลัง4ตัวนี้นำมาหาผลลัพธ์นะครับ จะได้เป็น บวก 2x กำลัง2ตัวนี้นะครับทำการมาหาจับคู่กันนะครับ จะได้เป็น1นะครับ เอ้ย ขออภัยครับ ลบอันนี้ลบบวกเป็นลบ ลบเป็นบวกนะครับแต่ยังติดลบอยู่นะครับ จะเป็นลบ5นะครับ ซึ่งคำตอบจากการคูณของเรานะครับ คือ ก้อนนี้นะครับ x กำลัง4บวก 2x กำลัง2ลบ5นะครับ จะไปสัมพันธ์กันกับพจน์ของตัวตั้งของเราตอนแรกนะครับ ที่โจทย์ให้มานะครับ ซึ่งคำตอบของเรานะครับ ผมขอเขียนคำตอบให้ใหม่นะครับ คำตอบของเราจะเป็น x กำลัง2ลบ1บวกกับลบ2ส่วนด้วย x กำลัง2บวก3นะครับคำตอบของเรานะครับ ก้อนนี้นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ หลังจากการที่ตรวจคำตอบคือการนำก้อนนี้นะก้อนที่เขียนนะครับ มาคูณนะครับ จากก้อนนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นการหาผลหารของฟังก์ชันพหุนามนะครับ ของข้อที่ 5 นะครับ ขอบคุณครับ